วันที่ 29 ตุลานี้เป็นวันพระใหญ่ ก็นาคเขาจะออกพรรษาจากการบำเพ็ญ 3 เดือน ใครที่ตั้งนาคอยู่ ก็ควรที่จะนำดอกบัว 10 ดอกนะพับให้สวยไปบูชาท่านด้วยดอกบัวสีชมพูนะฮะ บูชาอยู่ 9 ดอกนะที่อ่างที่เราตั้งรูปเหมือนไว้เป็นสัญลักษณ์ ส่วนอีกดอกหนึ่งบูชาพระพุทธรูปในบ้านนะครับ ขอลาภขอพรโดยการจุดธูป 16 ดอก อธิษฐานขอลาภขอพรจากท่านเสร็จแล้วก็เราก็บูชาท่านด้วยดอกบัวสีชมพูพับให้สวยนะฮะลอยทั้งหมด 9 ดอกลอยบูชาท่าน อ่างน้ำอะไรก็ล้างให้สะอาดนะครับ เปลี่ยนน้ำใหม่อะไรใหม่ก่อนที่จะทำการบูชานะครับ ใครที่มีเทพพญานาคคอยอำนวยอวยพรอยู่ก็อย่าลืมนะครับ